พอซัมเมอร์สองเข้าซัมเมอร์สองพันเก้าใช่ไหมครับหมดฤดูกาลดังกล่าวก็ต้องขายคริสเตียโนโรนัลโดให้มาดริดไปก็ไปอยากพยายามเก็บเตเวซไว้แต่เตเวซตอนนั้นใจไม่อยู่ละใจอยากย้ายไปแมนซิตี้แล้วเขาก็เลยเลือกไปแมนซิตี้เลยกลายเป็นคนทรยศอย่างที่เรารู้กัน สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับดร.พิวหิวเล่าทางช่อง YouTube นะครับเรื่องเล่าเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับซึ่งผมนำมาถ่ายทอดมาแลกเปลี่ยนมาแชร์กันอย่างเนี้ยผมมากันเป็นประจำเรื่อยๆนะครับใครไม่อยากพลาดก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนไว้สั่นกระดิ่งแล้วก็ subscribe ให้ผมหน่อยก็จะเป็นพระคุณอย่างมากเลยนะครับอ่ะ อี พี นี้เราจะพาไปย้อนอดีตกันหน่อยคือเมื่อสักสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยผมได้คุยกับเจ๊ดำไปนั่งคุยในรายการฟุตบอลเฟนของเจ๊แกก็มีคำถามจากแฟนบอลทางบ้านถามมาเกี่ยวกับเรื่องของคาร์ลอสเตเวซนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เตเวซทำไมนะครับถึงหักหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วย้ายไปอยู่ทีมอริร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอ่ะวันนี้เราจะมาเล่ากันนะครับทำให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นว่ามันมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เตเวซกลายเป็นงูพิษหรือเป็นนักเตะทรยศในสายตาเลดอาร์มี่ทั้งหลายนะครับผมอ่ะต้องบอกก่อนเตเวสเนี่ยทำเซอร์ไพรส์หลายคนเคยจำได้นะครับในซัมเมอร์ปี สองพันหก จู่ๆนะครับมาชูเสื้อของเวสต์แฮมยูไนเต็ดพร้อมกับฮาเวียร์มาสเคลาโนมันคือดีลที่เซอร์ไพรส์มากๆสองนักเตะทีมชาติอาร์เจนตินาแต่มาย้ายมาร่วมสโมสรระดับกลางๆในพรีเมียร์ลีกนะครับคือมันมีกรณีที่น่าสนใจคือตอนนั้นเตเวสเนี่ยเป็นนักเตะที่อยู่ภายใต้การครอบครองของบริษัทที่ชื่อว่า เอ็ม เอส ไอ บริษัท เอ็ม เอส ไอ ก็ทำหน้าที่คล้ายๆเป็นพวกเอเจนต์แหละแต่ตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มีกฎออกมานะครับว่านักเตะเนี่ยสามารถอยู่กับสังกัดที่ไม่ใช่สโมสรก็ได้คือคล้ายๆว่านักเตะเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของมีเอเจนต์เป็นเจ้าของได้อะนะครับอธิบายอย่างเนี้ยอาจจะงงนิดหนึ่งไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเซ็นสัญญากับสโมสรอย่างเดียวแต่คุณสามารถมีเจ้าของที่แท้จริงก็คือเป็นพวกเอเจนต์ซึ่งบริษัทดังกล่าวก็คือ เอ็ม เอส ไอ นะครับ เอ็ม เอส ไอ นี่มีเฮียชูรักเชียดหลายคนจำชื่อนี้ได้นะครับซูเปอร์เอเจนต์คนหนึ่งของวงการนะครับเป็นเจ้าของแล้วก็มันคล้ายๆว่ามีสัญญาทาสอยู่อะและตอนหลังเนี่ยกฎตรงเนี้ยมันถูกยกเลิกไปใครทำก็ถือว่าผิดกฎคล้ายๆว่าสโมสร A กับสโมสร B สามารถซื้อขายนักเตะกันได้เลยโดยไม่ต้องมีบริษัทคนกลางมาเกี่ยวข้องไม่ต้องมีมือที่สามมาเกี่ยวข้องนะครับตอนนั้นเนี่ยเตเวสนะครับย้ายมาเวสต์แฮมก็ทำผลงานได้ดีแต่ว่าเขายืมตัวย้ายมาแบบยืมตัวแค่หนึ่งปีเท่านั้นเองกับทางเวสต์แฮมปรากฏว่าพอปี สอง พันเจ็ด หมดสัญญา แมนยูไนเต็ดก็ไปดึง ไปดึงเรียกว่าคล้ายๆว่าเช่าก่อนนะครับ เช่ายืมก่อน สอง ปี คือจ่ายเงินค่าเช่ายืมให้กับ เอ็ม เอส ไอ นะครับ กับเคลียร์ชูรับเชียด แล้วนอกจากนี้ยังมีออปชั่นซื้อขาดที่ราคาประมาณ ยี่สิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับผม ก็อย่างที่หลายคนจำได้ ปีแรกเนี่ยที่เตเวสมาก็คือฤดูกาล สองพันเจ็ด สองพันแปด เขากลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญเหมือนมาทดแทนการจากไปของรุดฟานิสลอย รุดเนี่ยย้ายออกไปในปี สองพันหก ตอนนั้นเนี่ยรุดเนี่ยคือกองหน้าคนสำคัญตัวรุกคนสำคัญ มีทั้งรุด มีเวลูนี่ มีคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ นักข่าวของอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า Triple R ของจริง รุดลอนลูน รุดเนี่ยก็คือรุดฟานิสลอย ลอนก็คือคริสเตียโนโรนัลโด ซึ่งสื่ออังกฤษเรียกว่าลอนนี่ แล้วก็ลูนก็คือเวลูนี่ ประสานงานกัน แต่ทีเนี้ยรุดมีปัญหาย้ายออกไปปี สองพันหก กระทั่งรออีกหนึ่งปีได้เตเวสนะครับมาเติมเต็มในตำแหน่งตัวรุกก็เป็นเตเวส ลูนี่ โรนัลโดที่ประสานงานกัน ยิงประตูอย่างระเบิดเถิดเทิงนะครับ พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่กรุงมอสโกในปี สองพันแปด กลายเป็นขวัญใจแฟนบอลคนใหม่ หลายคนจำได้ดี แต่ทีนี้พอเข้าสู่ ซัมเมอร์ปี สองพันแปด ฤดูกาล สองพันแปด สองพันเก้า เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับไปคว้าตัวดิมิทาเบอร์บาตอฟมา พอได้เบอร์บาตอฟมาปุ๊บเนี่ยดูเหมือนว่าป๋าอยากจะปรับระบบการเล่น อยากจะหาแนวทางแบบใหม่ แท็กติกแบบใหม่ในเกมรุก เพราะกลัวว่าคู่แข่งเนี่ยอาจจะรู้ทางนะ วิธีการเล่นแมนยูไนเต็ดเนี่ยมีเตเวส มีลูนี่ มีโรนัลโดเนี่ยถูกจับทางได้ เอาเบอร์บาตอฟมาเติมเต็มมาเพิ่มมิตินะครับ ในขณะที่เกมสำคัญส่วนใหญ่เตเวสเป็นแค่สำรองเท่านั้น แน่นอนเขาไม่พอใจไม่ happy อ่ะจากนักเตะคนสำคัญกลายมาเป็นคนสำรองอ่ะก็บ่นกระปอดกระแปดอ่ะนะครับไม่ happy เลยทำไมบอสทำอย่างเงี้ยลงตัวจริงในพรีเมียร์ลีกไม่ถึง ยี่สิบ นัด ส่วนใหญ่ก็เป็นสำรองอย่างที่รู้กัน แล้วจริงๆเนี่ยเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยชอบเตเวสอยู่แล้ว เพียงแต่บางครั้งไม่ค่อย happy เรื่องการซ้อมนะครับดูจะเหยาะแหย่เกินไป แต่เตเวสข้อดีคือแม้จะซ้อมแบบไม่ค่อยจริงจัง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลงไปสนาม เหมือนวิญญาณของสัตว์ป่าวิญญาณของปีศาจจะเข้าสิงอ่ะเขาจะมุ่งมั่นเต็มที่ passion มาเต็มนะครับเพียงแต่ตอนซ้อมอาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง ตอนนั้นเนี่ยมันเข้าสู่ปีที่สองแล้วเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็เลยลังเลใจว่าเอ้ยในเมื่อเตเวสก็ไม่ค่อยได้เป็นตัวจริง แล้วบางครั้งนักเตะก็ยังเรียกว่าสร้างความคลางแคลงใจว่าอยากอยู่กับสโมสรจริงหรือเปล่าป๋าก็เลยยังไม่คุยเรื่องสัญญาใหม่ หรือว่าการซื้อขาดออปชั่นเนี่ยมันมีซื้อขาดอย่างที่ผมบอกไว้ ยี่สิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ก็เลยยังไม่คุยปล่อยยืดเยื้อเรื้อรังคาราคาซังอยู่นะครับกระทั่งแฟนบอลก็เรียกร้องว่าเออให้จัดการสักทีหนึ่งแฟนแมนยูเต็ดอยากให้เตเวซอยู่ต่อมันก็เลยแบบเหมือนการเล่นเกมกันเหมือนการไซโคกันอะนึกออกไหมฮะมันหาข้อสรุปไม่ได้ทีนี้ไม่นานพอแมนซิตี้ซึ่งตอนนั้นกำลังสร้างทีมขึ้นมากำลังพยายามขึ้นมาเป็นเป็นเบอร์ต้นๆให้ได้ด้วยการใช้เงินเนี่ยนะครับของพวกกลุ่มทุนอาบูดาบีนำโดยชีคมานซูนะครับอย่างที่เรารู้กันก็พอรู้ปุ๊บว่าเตเวสจะหมดสัญญาเช่ายืมกับแมนยูไนเต็ดก็ยื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้องโดยจะพร้อมจ่ายค่าตัวใน rate ที่สูงแมนยูไนเต็ดสามารถซื้อเตเวสได้ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า แต่ว่าเคียชูรับเชียนนะครับของบริษัท เอ็ม เอส ไอ เนี่ยซึ่งครอบครองเตเวสอยู่เห็นช่องว่างตรงนี้เห็นโอกาสตรงนี้ก็เลยโก่งค่าตัวเตเวสไปมากกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์ตัวเลขมันน่าจะประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์นะครับลองวัดใจแมนซิตี้ดูว่าจะเอายังไงอยากได้ไหมปรากฏว่านะครับแมนซิตี้ตอนนั้นมีเงินเยอะและกฎ Financial Fair Play มันยังไม่มีอ่ะนะครับมันยังไม่ไม่มีมาเกี่ยวข้องอ่ะสามารถใช้เงินได้สะดวกหน่อยไม่มีกฎที่มันหยุ่มหยิมมาตรวจสอบเรื่องการใช้เงินฉะนั้นก็เลยยอมจ่ายพอยอมจ่ายปุ๊บเคียชูรับเชียนก็มาคุยกับเตเวสนะครับอ่าตกลงจะเอายังไงจะไปแมนซิตี้ไหมไปแมนซิตี้เนี่ยคุณได้ลงแน่นอนและอาจจะได้ค่าจ้างมากกว่าด้วยเพราะยังไงจ่ายมากกว่าอยู่แล้วทางฝั่งซิตี้เองเห็นโอกาสดีนะครับนอกจากได้นักเตะคนสำคัญที่ไปยกระดับทีมตัวเองที่ทำให้ทีมตกเป็นเป้าสนใจขึ้นมามันยังกลายเป็นเกทับบัฟคู่แข่งร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับปรากฏว่าเตเวสตอนนั้นแมนยูไนเต็ดเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเริ่มเปลี่ยนใจละป๋าเนี่ยตอนแรกที่จะไม่เซ็นอย่างแรกที่ผมบอกก็คือไม่ค่อยไว้ใจเตเวสอย่างที่สองคือสัญญาเตเวสมาซับซ้อนตรงนี้คือป๋ากลัวว่ามันจะมีปัญหาตามมาภายหลังนะครับมันเป็นสัญญาของมันมีทั้งหมดสามฝ่ายอ่ะไม่ใช่แค่สองฝ่ายไม่ใช่แค่สโมสรคุยตรงกันน่ะมันเหมือนสี่มันเหมือนสามฝ่ายอ่ะคือเป็น third party อ่ะประมาณนั้นป๋าก็กลัวตรงนี้ด้วยแต่พอตอนหลังพอซัมเมอร์สองเข้าซัมเมอร์สองพันเก้าใช่ไหมครับหมดฤดูกาลดังกล่าวก็ต้อง ขายคริสเตียโนโรนัลโดให้มาดริดไปก็ไปอยากพยายามเก็บเตเวสไว้แต่เตเวสตอนนั้นใจไม่อยู่ละใจอยากย้ายไปแมนซิตี้แล้วเขาก็เลยเลือกไปแมนซิตี้เลยกลายเป็นคนทรยศอย่างที่เรารู้กันเพราะเตเวสก็มองว่าทางแมนยูไนเต็ดดูเหมือนไม่จริงใจก่อนเพราะถ้าอยากได้เนี่ยอยากให้เขาอยู่ต่อก็ควรจะคุยกันก่อนแล้วคุยให้จบซื้อขาดไปเลยแค่ ยี่สิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ไม่ได้มากมายอะไรแต่กระทั่งรอจนแมนซิตี้ยื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้องและทีมนะครับต้องเสียคริสเตียโนโรนัลโดไปถึงต้องมาง้อเขาเขาก็รู้สึกว่าไอ้ตัวกูเป็นสำรองนี่หว่าตัวกูเป็นแค่ทางเลือกทางหนึ่งนี่หว่าแล้วทำไมจะต้องไปอยู่ล่ะอย่างนี้ย้ายไปแมนซิตี้เลยดีกว่าไหมมันก็เลยเกิดขึ้นด้วยประการอย่างนี้เราได้เห็นป้ายบิลบอร์ดขนาดใหญ่ของเตเวสในชุดของแมนซิตี้ป้ายบิลบอร์ดสีฟ้านะพร้อมข้อความ Welcome to Manchester นะครับยินดีต้อนรับสู่แมนเชสเตอร์เป็นการหยามของแมนซิตี้เพื่อจะเล่นงานแมนยูไนเต็ดโดยเฉพาะแฟนผีก็เลยโอ้เกลียดแค้นชิงชังเกลียดเตเวสมากๆตาหน้าประทับหน้าให้กลายเป็นคนทรยศอย่างที่เรารู้กันนี่แหละอันเนี้ยคือเบื้องหลังบางส่วนที่เราสรุปมาให้ว่าทำไมเตเวสถึงกลายเป็นคนทรยศและทำไมเตเวสถึงเลือกที่จะย้ายจากแมนยูไนเต็ดไปแมนซิตี้แบบไม่เกรงใจความรู้สึกของแฟนบอลเลยนะครับผมอ่ะมาคุยกันประมาณนี้แต่ผมฝากไว้หน่อยเกี่ยวกับเรื่องแมนยูไนเต็ดนี่แหละใครที่เป็นแฟนผีโดยเฉพาะนะครับมีทริปดูฟุตบอลดีๆนะครับฟุตบอลอังกฤษมาฝากกันช่วงปลายเดือนพฤษภาคมถึงต้นเดือนมิถุนายนนะครับคือมันมีสองทริปทริปไปดูแมตช์แมนยูไนเต็ดกับฟูแล่มหนึ่งเกมเก้าวันหกคืนพร้อมกับทานอาหารที่ร้านอาหารจีนมิชลินนะครับระดับดังเลยแล้วก็ไปทัวร์สเตเดียมท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมสนามใหม่ของสเปอร์ไปทดสอบความกล้าของคุณนะครับไป เล่นเครื่องเล่นเกี่ยวกับความสูงอันนี้ไปลองดูได้แล้วก็ไปทัวร์สเตเดียมอีกหลายแห่งแล้วก็ไปช้อปปิ้งครบครันเลยอันนี้ทริปแรกทริปที่สองก็ช่วงเวลาเดียวกันแต่เพิ่มจากเก้าวันหกคืนเป็นสิบสองวันเก้าคืนค้างยาวเลยเพราะจะได้ดูเกมนัดชิงนอกจากแมนยูไนเต็ดกับฟูลแลมแล้วจะได้ดูเกมนัดชิง เอฟ เอ คัพด้วยนะครับที่เวมบลีย์เราอาจจะได้เห็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่เวมบลีย์เพราะโอกาสที่ซิตี้กับแมนยูไนเต็ดนะครับจะมาเจอกันมีสูงมากเราอาจได้รำลึกเหตุการณ์ที่ผมเล่าไปด้วยเกี่ยวกับคาร์ลอสเตเวสที่ย้ายตรงจากแมนยูไนเต็ดสู่แมนซิตี้ผมบอกเลยตั๋วนัดชิงนะครับของเกมคู่นี้ถ้าเกิดว่าแมนยูไนเต็ดชิงกับแมนซิตี้เนี่ยราคามันอาจจะพุ่งถึงมากกว่าพันปอนด์อยู่แล้วฉะนั้นราคาที่ขึ้นมาเนี่ยราคาทริปถ้าใครสนใจไม่แพงเลยแล้วบอกว่ามาจากผมดร.พิวแล้วกันก็ถือว่าจะได้สัมผัสโอกาสเกมดีๆครั้งหนึ่งในชีวิตเพราะว่าทีมงานของ Real Fan Travel and Sport เนี่ยเขาการันตีได้ทำทัวร์ฟุตบอลอังกฤษทัวร์ฟุตบอลนอกมานานละใครสนใจติดต่อนะครับ ไลน์ แอด เรียลแฟน เจ็ดแปดเก้า อย่าลืมนะครับย้ำอีกทีมีแอดด้วยนะครับ แอด เรียลแฟน เจ็ดแปดเก้า ไปดูรายละเอียดสอบถามกันได้ฝากไว้นิดหนึ่งตรงนี้นะครับผมอ่ะวันนี้ขอบคุณมากๆย้ำอีกทีอย่าลืมกด follow นะครับกด subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยแจ้งเตือนกันไว้จะได้ไม่พลาดนะครับมานั่งคุยกันแลกเปลี่ยนแชร์กันอย่างนี้วันนี้ผมลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ